คุณรู้หรือไม่ จากการประมาณสำหรับการจัดทำแผนพัฒนากำลังไฟฟ้าล่าสุด ประเทศไทยมีปริมาณการใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น โดยเฉลี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี แล้วตอนนี้แหล่งพลังงานที่เราใช้ผลิตไฟฟ้ามีอะไรบ้าง ประเทศไทยใช้ก๊าซธรรมชาติเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า รองลงมาคือถ่านหินประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และอื่นๆ เช่น ซื้อไฟฟ้าจากต่างประเทศ พลังงานหมุนเวียน น้ำ น้ำมัน ก็มีสัดส่วนลดหลั่นกันลงมา การที่เราใช้ก๊าซในการผลิตไฟฟ้ามากขนาดนี้ทำให้มีความเสี่ยง เพราะทุกๆปีจะมีการหยุดจ่ายก๊าซเพื่อซ่อมบำรุงท่อก๊าซ และแน่นอนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ก็มีกำหนดปิดซ่อมบำรุงท่อก๊าซเช่นกัน ทั้งแหล่งก๊าซธรรมชาติยาดานา แหล่งก๊าซธรรมชาติซอติกาที่ส่งก๊าซจากสหภาพเมียนมา รวมถึงแหล่งก๊าซธรรมชาติ เจ ดี เอ เอ สิบแปด ที่เป็นการพัฒนาร่วมระหว่างไทยมาเลเซีย ก๊าซที่ส่งมาจาก สาม แหล่งนี้มีสัดส่วนเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของก๊าซที่เราใช้ในการผลิตไฟฟ้า ซึ่งมีความสำคัญในการผลิตไฟฟ้าของประเทศ โดยในปีนี้แหล่งก๊าซธรรมชาติยาดานาจะหยุดจ่ายก๊าซตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบเก้า เมษายน เพื่อซ่อมฐานรากของแท่นผลิตที่ทรุดตัว ส่วนแหล่งก๊าซธรรมชาติซอติก้าจะหยุดจ่ายก๊าซตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด เมษายน เพื่อตรวจสอบอุปกรณ์และซ่อมบำรุงอุปกรณ์เพิ่มความดัน หากก๊าซสองแหล่งนี้หายไปจะส่งผลกระทบต่อโรงไฟฟ้าฝั่งภาคตะวันตกทั้งหมด ส่วนแหล่งก๊าซธรรมชาติ เจ ดี เอ เอ สิบแปด ก็คาดการณ์ว่าจะหยุดจ่ายก๊าซตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงสิบสาม มิถุนายน หรือไม่ก็ สามสิบ สิงหาคมถึง แปด กันยายน แล้วทีนี้เราจะทำยังไงกันดี ไฟจะดับไหม แล้วเราจะใช้ชีวิตกันยังไง ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เพราะหน่วยงานที่รับผิดชอบด้านพลังงานอย่างกระทรวงพลังงานและกฟผ.เตรียมความพร้อมไว้ให้คุณแล้ว โดยการสำรองน้ำมันเตาและน้ำมันดีเซล เพื่อนำมาใช้ผลิตไฟฟ้าทดแทนให้เพียงพอในช่วงหยุดจ่ายก๊าซ และมีการสำรองไฟฟ้าโดยการซื้อไฟฟ้าจากการไฟฟ้ามาเลเซียมาทดแทน ถึงกระนั้นหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น ปริมาณไฟฟ้าทดแทนไม่เพียงพอต่อปริมาณการใช้จะทำยังไง ก็คลายกังวลได้ค่ะ เพราะกฟผ.ได้เตรียมมาตรการรองรับทั้งในด้านระบบผลิตและระบบส่งไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งจากที่กล่าวมาทั้งหมดเป็นเพียงมาตรการระยะสั้น แล้วเราจะทำยังไงเพื่อลดความเสี่ยงการขาดแคลนไฟฟ้าของประเทศไทยในระยะยาว เราจะต้องปรับสมดุลแหล่งพลังงานที่นำมาใช้ผลิตไฟฟ้าให้พอเหมาะ โดยเพิ่มสัดส่วนเชื้อเพลิงที่มีปริมาณสำรองมาก ราคาไม่แพง อย่างถ่านหิน ซึ่งในปัจจุบันมีเทคโนโลยีถ่านหินสะอาดที่สามารถสร้างความมั่นคงทางพลังงานไฟฟ้า ควบคู่ไปกับสิ่งแวดล้อมที่ดี แค่นี้ก็มั่นใจได้เลยว่าคนไทยจะมีไฟฟ้าใช้อย่างยั่งยืนแน่นอน